สวัสดีครับทุกท่านครับผมวันนี้ช้างรวมโขลง ห้าตัวนะครับโขลงแม่สร้อยนะครับ ช้าง ป่าชุมพรนะครับ อาตอนนี้แม่สร้อยอยู่ปิดท้ายนะครับ ระวังข้างหลังนะครับตอนนี้ เจ้าที่ก็ผลักดัน ให้ข้าม คลองไปนะครับคลองชำยานะครับ ตอนนี้มีเหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นนะครับ ระหว่าง ช้างสี่เชือกข้ามไปแล้วเหลือแม่สร้อยนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ก็ผลักดันให้ข้ามไป จู่ๆ แม่สร้อยก็หันกลับมานะครับ จับตาดูให้ดีนะครับตอนนี้ ตอนนี้ยังไม่หันนะเตรียมตัวแล้วนะ ใครจะหันแล้วนะครับ บางครั้งการผลักดันช้างนะ อย่าเร่งรีบเกินไปผ่อนสั้นผ่อนยาวให้เขาสักนิดนึงนะ ตอนนี้ แม่สร้อยรู้สึกไม่ปลอดภัยนะครับในระวังหลังนะครับ เจ้าหน้าที่เดินเข้าใกล้เกิน <coughs> ก็ หันหน้ากลับคืนแล้วนะครับตอนนี้ กำลังหมุนตัวอยู่จะเอายังไงดี เจ้าหน้าที่เดินเข้ามาใกล้รู้สึกจะไม่ปลอดภัย ก็มาผลักดันเจ้าหน้าที่ <laughs> เจ้าหน้าที่ก็วิ่งกระเจิงเลยนะครับ <laughs> หมุนตัวแล้วนะครับผมตอนนี้ กลับคืนแล้ว ผลักดันเจ้าหน้าที่แล้วตอนนี้ ผลักดันเจ้าหน้าที่แล้ว แม่สร้อยเอาจริงนะครับ ทุกคนก็ขึ้นที่สูงนะครับตอนนี้ ไปละสำรวจแล้ว อย่ามายุ่งกับของฉันประมาณนั้นนะ พี่จำเนียนก็อยู่ที่สูงครับปลอดภัยครับทุกคนนะครับ แต่แม่สร้อยยังไม่ยอมลดละนะครับ <laughs> อ่าตามตามอีกยังไม่หยุด ยังไม่หยุดครับผม ไปสุดนะในที่สุดเจ้าหน้าที่ขึ้นที่สูงหมดก็กลับมานะครับ <laughs> ช้างป่าก็อันตรายอยู่นะครับท่านผู้ชม อ่าถ้าเขาหมุนตัวแบบนี้ เอามุ่งหน้ามาหางชี้ขึ้นฟ้าเนี่ยไปเลยเห็นไหมชูงวงชูงวง สูดดมว่าคนอยู่มุมไหนอยู่ทิศไหน อยู่ระยะห่างขนาดไหน อย่าให้ระยะห่างสามสิบเมตรขึ้นไปเสียสี่สิบเมตรห้าสิบหกสิบเมตรนะครับ ปลอดภัยจากช้าง นะเพื่อนๆสี่ เชือกสี่ตัวก็ข้ามไปฝั่งนู้นนะครับก็แม่สร้อยก็ตามไปนะครับตามโขลงไป ฝั่งนู้นแม่สร้อยก็ตามโขลงเรียบร้อยครับผม
ตัวมาตัวมา ตัวมาตัวมา ตัวเดียวก็แยกถึงตัวได้ เชือกซ้าย ตัวเดียวก็แยกซ้าย แยกซ้ายตัวเดียว แม่สร้อยขึ้นซ้าย
อย่างยุ่งนะอย่างยุ่งนะ ข้างหน้าอย่าอย่าล้ำหน้าก้มไปอย่าล้ำหน้าไปก้ม ต้นมาไปแล้ว